ถ้าถามว่าทำไมฉันถึงชอบประเทศไทยมากที่สุดในหลายๆประเทศ คำตอบของฉันก็คงประมาณนี้ ข้อแรก ชีวิตที่นี่ไม่ค่อยมีความกดดัน ฉันคิดว่านี่เป็นเหตุผลหลักเลย เพราะฉันเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่เร่งรีบ การใช้ชีวิตช้าๆและเรียบง่ายเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ฉันมาก ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านก็ถูกกว่าหลายเมืองใหญ่ในจีนเยอะเลย ถ้าจะซื้อคอนโดในใจกลางกรุงเทพ งบประมาณประมาณล้านบาทก็เพียงพอแล้ว หรือถ้ามีงบประมาณสักสามล้านบาท อาจจะได้บ้านเดี่ยวสวยๆด้วยซ้ำ ข้อที่สอง คนที่นี่ไม่รังเกียจคนต่างชาติ วัฒนธรรมไทยค่อนข้างเปิดกว้าง ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากเวลาที่อยู่ที่นี่ คนไทยส่วนใหญ่ราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ สิ่งนี้ทำให้คนไทยมักจะใจดีและมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน แน่นอนว่าบางครั้งก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีบ้างเช่นโดนโกง แต่แบบนี้ก็มีในทุกที่บนโลกจะเอาเรื่องไม่ดีส่วนน้อยมาตัดสินทั้งหมดก็คงไม่ยุติธรรมนัก ข้อที่สาม ประเทศไทยใกล้บ้าน เวลาระหว่างไทยกับจีนแทบจะไม่มีความต่างกันมาก ถ้าฉันอยากกลับจีนก็ใช้เวลาเดินทางเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าอยู่ยุโรปหรืออเมริกาคงไม่สะดวกแบบนี้ เพราะใช้เวลาบินนานสิบกว่าชั่วโมง ซึ่งฟังดูเหนื่อยมากเลย ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายและสำคัญมาก อาหารที่นี่อร่อยมาก ฉันเป็นคนที่ยอมลำบากได้หลายอย่าง แต่จะไม่ยอมอดอาหารอร่อยเด็ดขาด กรุงเทพในฐานะเมืองท่องเที่ยว ถือเป็นสวรรค์ของคนรักอาหารเลย ที่นี่มีทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาติ รวมถึงอาหารจีนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารจีน ร้านบะหมี่ หรือร้านดังอย่างไหตี้เหลาที่มีหลายสาขาในกรุงเทพ นอกจากนี้อาหารญี่ปุ่น และอาหารฝรั่งก็ราคาไม่แพงและหาทานง่ายมาก แถมยังมีตลาดนัดกลางคืนอีกมากมาย เต็มไปด้วยสตรีทฟู้ดและอาหารตามกระแสที่น่าลอง ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยหลายคนถึงไม่ค่อยทำอาหารกินเอง แล้วชีวิตในไทยสำหรับคุณล่ะเป็นยังไง มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวจีนท่านหนึ่งนะครับที่เขาได้โพสต์ว่า ไปมาหลายประเทศแล้ว ทำไมถึงชอบประเทศไทยที่สุด และเขาก็ได้บอกสี่ข้อที่เขาได้ชอบเมืองไทยนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวจีนกันนะครับ ว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่ความคิดเห็นแรกบอกว่า ถ้ามีเงินฉันก็จะไปซื้อบ้านสักหลังที่พัทยา ทุกวันจะไปเที่ยวชายหาด แล้วก็ไปเดินเล่นที่ซอยหก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ไปเที่ยวไทยมาแปดวัน แต่กระเพาะฉันรับไม่ไหว กินข้าวแต่ละมื้อก็อิ่มนะ แต่ไม่อิ่มเหมือนตอนกินที่จีนเลย มีแค่ข้าวผัดทะเลที่พอทำให้อิ่มได้ พอกลับถึงจีนตอนห้าทุ่ม ฉันรีบหาข้าวต้มรอบดึก สั่งกับข้าวมาห้าถึงหกอย่างทันที รู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชาวจีนอีกท่านตอบกลับว่า หรือว่าคุณไปกินอาหารดิบหมักดองที่ไทยล่ะ อีกคนเสริมว่า ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน กินที่นั่นแล้วเหมือนอิ่มหรอก กลับมาก็โหยอาหารมันๆทันที ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พูดตรงๆนะ อาหารในแถบเจียงเจ๋อก็ไม่ได้อร่อยอะไร ฉันว่ามันเหมือนอังกฤษในเวอร์ชั่นจีน อีกคนแย้งว่า แถบเจียงเจ๋อก็มีอาหารพื้นเมืองนะ แล้วก็มีร้านอาหารจากคนต่างถิ่นมาเปิดด้วย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คิดถึงผลไม้ไทยกับเซเว่น ปีนี้ต้องกลับไปเที่ยวไทยอีก ชาวจีนท่านถัดมาบอกว่า ถ้าจะมาเที่ยวไทยปีละ สองถึงสาม ครั้ง ซื้อคอนโดเล็กๆสัก สามสิบ ตารางเมตรก็พอ ฉันชอบบ้านของโครงการแสนสิริที่อยู่ใกล้ บี ที เอส ในกรุงเทพ ส่วนคอนโดทะเลไม่แนะนำให้ลงทุน เพราะมีความเป็นฤดูกาลสูง รายได้ไม่คงที่ ยกเว้นจะเอาไว้อยู่หลังอายุ ห้าสิบ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ที่คุณพูดถึง สอง ล้าน นี่หมายถึงเงินหยวนหรือเปล่า อีกความคิดเห็นบอกว่า ฉันชอบประเทศไทยเพราะคนไทยส่วนใหญ่เป็นมิตร บริการก็ดีมาก ใช้เงินไม่เยอะก็ได้รับบริการที่ดีมาก วันนี้ไปนวดที่ฮาวายหนึ่งชั่วโมงรวมทิปก็ หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ แต่ที่ไทยไปเฮลแลนด์นวด สอง ชั่วโมง จำได้ว่าประมาณ หกร้อย กว่าบาทรวมทิปก็ยังถูกมาก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ถ้าจะอยู่ยาวต้องเชียงใหม่กรุงเทพไม่ไหว อีกคนเสริมว่า ฉันก็ชอบประเทศไทยเหมือนกัน คอมเมนต์แรกบอกว่า เดี๋ยวนี้ค่าครองชีพในไทยก็ไม่ได้ถูกเลยนะ ชาวจีนอีกคนตอบกลับว่า โอ้โหแม่เจ้า แค่กินข้าวมื้อเดียวที่ไทยก็ถูกกว่าจีนตั้งสามเท่า แบบนี้ยังเรียกแพงอีกเหรอ อีกคนเสริมว่า เรื่องค่าครองชีพมันก็ต้องดูว่าเราซื้ออะไร แล้วก็อยู่ที่ไหนด้วยนะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ถ้ามีเงินสองแสนหยวน ฉันซื้อบ้านในกวางตุ้งได้เลยหลังหนึ่ง ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนหยวนเอง อีกคอมเมนต์บอกว่า ฉันก็ชอบประเทศไทยเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดมาแย้งว่า เพราะคุณอยู่ไทย คุณเลยบอกว่าไทยดีใช่ไหม ไทยมันดีตรงไหน อีกคนสงสัยว่า ค่าเช่าบ้านในไทยไม่น่าจะมีใครปั่นราคาใช่ไหม เลยทำให้ค่าครองชีพไม่แพง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศถึงจะเข้าใจ ว่าคนที่หลอกคนจีนด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนเองนั่นแหละ อีกคนบอกว่า คิดว่าคนไทยทำกับข้าวที่บ้านกับที่ทำขายข้างนอก คงไม่ถูกปากคนจีนเท่าไหร่ คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ประเทศไทยเหมาะแค่เรื่องกินดื่ม เที่ยวแบบอิสระ แต่ไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆ ความคิดถัดมาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ดึงดูดฉันที่สุดคือความเป็นมิตรและการไม่แบ่งแยก เพราะหลายประเทศหรือแม้แต่เมืองในจีนเอง มักจะไม่ค่อยยอมรับคนนอกพื้นที่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เงินสามล้านหยวนไม่มีปัญหา สงสัยจนอยู่คนเดียวเลยฉัน ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนที่ชินกับชีวิตแบบช้าๆ คงไม่กลับไปอยู่ในเมืองใหญ่ของจีนอีกแล้วล่ะ ชาวจีนท่านต่อมาบอกว่า แล้วเรื่องตำรวจจับคนไปแบบไม่มีเหตุผลจะว่าไง ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คือสองล้านบาทไทย ถ้าเป็นเงินหยวนแล้วก็ อยู่ในจีนก็ใช้ชีวิตดีๆได้เลย หรือไม่ก็เหมือนพวกเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆที่ไปบริจาคเงินต่างประเทศ แต่ไม่บริจาคในประเทศตัวเองนั่นแหละ เงินหนึ่งล้านหยวนในจีนซื้อบ้านหรูตกแต่งเสร็จพร้อมอยู่ได้เลยนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ที่ไหนไม่มีคนไม่ดีบ้างล่ะ พูดแบบนี้ทำให้คนอารมณ์ร้อนแบบฉันอยากจะฟ้องร้องเลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าที่นี่ดึงดูดใจมากที่สุดตรงที่ความเปิดกว้าง ไม่แบ่งแยก ไม่ต่อต้านคนต่างถิ่น ต่างจากหลายประเทศหรือแม้แต่เมืองในจีนที่มักจะไม่ต้อนรับคนนอกพื้นที่ ความคิดเห็นสุดท้ายบอกว่า ประสบการณ์ดีมากจริงๆ ทุกบาทที่จ่ายไปรู้สึกคุ้มค่าแบบสุดๆ
去过这么多个国家，我为什么最喜欢泰国？一、生活压力小，我觉得这是最大的原因了。可能我平时比较咸鱼，喜欢躺平过慢节奏的生活。我定居在曼谷，买房压力比国内一线城市小很多，一般两百万就可以买到市中心的两居室，三百万算得上是豪宅了。当然，三百万也可以买到不错的别墅，选择性就更多了。二、不排外，泰国的文化比较开放，你身处在这个环境中，自然而然就会觉得很轻松。泰国百分之九十五的人都信佛，非常淳朴善良。这里可能有人要抬杠了，说自己之前在泰国怎么怎么被坑了。其实我不怀疑有这种事发生，哪里都有坏人，但这不能以偏概全，一棒子打翻一船人。三、来往方便，泰国和我们国内几乎没有时差，航程也短。虽然我定居在泰国，但是想回国的话，可以随时走，两三个小时就回到国内了。如果在欧美的话，多少还是有点不方便，十几个小时可不是闹着玩的。四、好吃的太多了，这绝对是我留下来的重要因素。毕竟苦了什么都不能苦了我这张嘴。曼谷因为是旅游城市，可以说算得上是集全球美食于一体。单拿中餐来说，遍地都是中餐馆和面馆，就连海底捞都在曼谷开了好几家分店。除此之外，西餐和日料在泰国也不是什么高端的东西，价格都还算是亲民。还有大大小小数不胜数的夜市，各种小吃和网红美食。终于理解泰国人为什么都不在家里做饭了。大家在泰国生活的感受是怎么样的呢？一起来评论区唠唠。